อารมณ์แบบอยากกินของย่างค่ะ อยากกินแบบย่างย่างอ่ะ ไม่อยากกินแบบทอดหรือว่าต้มอย่างเงี้ย แล้วก็ได้น้ำจิ้มแบบซีฟู้ดรสเด็ดเนาะ พูดแล้วน้ำลายแตก แฟนบอกว่าเอาเข้าเข้าตู้อบสิมันไม่เหมือนกัน มันต้องแบบย่าง ยืนย่าง นั่งย่าง อารมณ์หญิงอะเนาะ <laughs> แฟนก็นั่งทานข้าวอยู่นะคะ รอไม่ไหว แต่ด้วยความที่เราน่ะ อยากกินอะไรเราต้องทำอะเนาะ ต้องทำเองอะ ช่อเคย ช่อกับแฟนอะเคยย่างอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ตรงระเบียง ตรง ตรงระเบียงหลังบ้านตรงนู้นนะเนาะ แล้วทีนี้ด้วยความที่แบบว่าห้าทุ่มแล้วอะ แดดมันยังเหมือนประมาณสักหกโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แดดมันยังไม่ลงอะทุกคน แล้วเราย่างเพลิน จริงๆอะเราย่างตั้งแต่สองทุ่ม อืม เราย่างตั้งแต่สองทุ่มแล้วเหมือนว่านั่งกัน นั่งกันไปนั่งกันมากินเบียร์นู่นนี่นั่นห้าทุ่มเตลิดจนข้างบนเขาตะโกนมา เพื่อนเอ้ย <laughs> เพื่อนบ้าน <laughs> ควันเดอร์ <laughs> กูมีเด็ก สรุปแล้วก็ต้องได้ปิดกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาดมด้วยกันจังเลยค่ะ คือวันนี้อากาศ อากาศข้างนอกตอนนี้นะจ๊ะ เย็นฝนตก แล้วได้อะไรร้อนๆย่างๆนี่บอกเลยจ้ะว่าสุดยอด แค่นี้ก็แบบ อืม ฉันหอมมาแล้วเชียว เดี๋ยวไปย่างก่อนให้สุกนะจ๊ะ เออ แล้วทำไมชอบไม่ปาดปาดเนาะ เดี๋ยวมันแตกใส่หน้าทำไงเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ ตอนแรกอ่ะ มันพองนะทุกคน <laughs> พอมันเย็นปุ๊บ มันเหี่ยว <laughs> ห้าบาทค่ะ ห้าบาท สนใจไหมคะ เหมือนเนื้อมากเลยนะทุกคน โอ้ยร้อนร้อนร้อน สีสันเขาเหมือนเนื้อนะคะ แต่ว่าในถุงอะเขาเขียนว่าหมู ช่อก็เลยเอามาจ้ะ เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวกับพี่อีกคนนึงนะคะ ซึ่งแกไม่ทาน ซึ่งแกไม่ทานเนื้อ เนื้อวัวเลยนะคะ พอแกทานเข้าไปปุ๊บแกบอกว่าตัวนี้มันเป็น มันมีเนื้อผสมมาด้วย อืม แต่พนักงานเขาก็บอกว่ามันเป็นเนื้อหมูจ้า ซึ่งช่อเองก็เป็นคนที่ไม่ทานเนื้อวัว แต่ช่อก็ไม่ซีเรียสในการที่จะจับหรือจะดมนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ซีตรงนั้นนะ จับดมได้ค่ะทุกคน แต่ไม่เอาเข้าปากแค่นั้นเอง จ้ะ ได้กิน อยากกินก็ต้องได้กินนะคะ แบบแห้งๆ เกรียมๆ ชอบมาก นานๆได้กินที ตอนแรกว่าจะกิน ทำซีฟู้ดนะคะ แบบแซ่บๆอ่ะ เคยได้กินน้ำจิ้มปลาหมึกไหมคะ อยากได้แบบนั้นเลยอ่ะ แต่ว่าสงสารแฟน <laughs> เพราะว่าตอนนี้นางอยู่ในห้องน้ำอะค่ะ นางก็แบบว่าแช่น้ำ พอเราตามไปมันต้องสะเทือนแน่เลยค่ะ ก็เลยแบบอ่ะกินน้ำจิ้มไก่ไปก่อนละกัน เนี่ยค่ะ อืม ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นน้ำจิ้มของสีดำๆเหนียวๆอ่ะชอบมากเลยค่ะ ตอนเด็กๆเคยไปตลาด เคยไปตลาดเช้ากับแม่ ตลาดตอนตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยค่ะ นั่งตุกตึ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 กไป <laughs> แล้วเขาก็จะมีขายลูกชิ้น ทอดลูกชิ้นย่าง แล้วก็ขนมไดโนเสาร์ขนมมันนั่นนะคะ ชอบชอบ พอหาตังค์เองได้ปุ๊บไปกินไปยืนกินนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยซื้อกลับบ้านอะเนาะแถวตลาดแถวขุนหารแถวกันทรลักษ์อะค่ะเขาจะมีแบบว่า น้ำจิ้มเหนียวมาก แล้วก็เป็นสีดำแต่มันก็อร่อยมาก กินคู่กับผักชีแล้วก็กินคู่กับโหระพา คือมันเข้ากันมากอะค่ะกะหล่ำยิ่งเข้ากะหล่ำเขาก็จะหั่นหั่นแล้วก็แช่น้ำไว้ เราก็แบบว่าไปยืนกินอ่าสามไม้ ยืนกินกินก่อนแล้วก็นับไม้ให้เขาบ้านเราก็จะไม่โกงอะเนาะอืมแซ่บแซ่บอันนี้ค่ะ Koriander Koriander ภาษาสวีเดนแต่ภาษาไทยเรียกว่าผักชีจ้ะอร่อยมาก รีบย่าง รีบย่างแล้วก็รีบแบบพูเป่า เพราะว่าควันมันขึ้นอะเนาะช่อในครัวช่อน่ะเคยมีตัวที่ว่าเวลามีความร้อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นส่งสัญญาณเหมือนที่โรงแรมนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งช่อไม่ช่อไม่รู้จักเปิดไมโครเวฟแล้วแล้วทีเนี้ยช่อก็กดแบบแฟนบอกว่าแฟนเคยบอกอยู่ค่ะว่ากดหนึ่งครั้งเท่ากับเท่าไหร่กดสองครั้งเท่ากับเท่าไหร่ถ้ากดคลิกคลิกสองครั้งอ่ะเท่ากับหนึ่งนาทีแล้ววันนั้นอ่ะช่อไม่รู้ช่อก็กระหน่ำกดเลยค่ะกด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 แล้วทีนี้มันมีควันออกมาทุกคน <laughs> มันมีควันออกมาแล้วพอควันลอยออกมาปุ๊บมันไปกระแทกกับมันไปตีกับตัวที่แบบว่าจับสัญญาณควันนะคะมันก็ดังดังช่อก็แบบตกใจมาครั้งแรกอะไรเกิดขึ้นมาข้างนอกก็มาช่อก็วิ่งออก สรุปแล้วก็คือช่อช่อก็บอกแฟนว่าช่อน่ะเอ่อเอาทอดมันกุ้งน่ะไป ไปเวฟในตู้ไมโครเวฟนะ แล้วทีนี้ช่อกดเกินควันมันเลยขึ้น แฟนกลัวทุกคน <laughs> แฟนแฟนเลยถอดออก ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ตอนนั้นคือยังไม่รู้ไงคะแต่ตอนนี้รู้แล้วก็แบบว่าเออโอเคอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะ <laughs> ตลกมาก ตลกตัวเองอะค่ะ เหมือน เด็กบ้านนอกเข้ากรุงอะเนาะเหมือนเด็กบ้านนอกเข้าเข้ามาอยู่ในสวีเดนอย่างนี้เลยค่ะ ตลกตลกไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน ก่อนที่จะไปทานเรียกทุกคนมาทานก่อนนะ <laughs> มาทานด้วยกันนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ อืม แซ่บ